ผมกำลังถูกทำร้ายร่างกายที่สองร้อยปีรังสิตฮะมาแล้ว
ก็มาทำร้ายร่างกายจนสลบแล้วก็ชิงทรัพย์สินไป
ผมกำลังถูกทำร้ายร่างกายที่สองร้อยปีรังสิตฮะที่ สถานีรถไฟนะนี่ นี่ครับมาแล้วฮะ
แล้วตบกันแบบมันเรียกชื่อกันนะเมื่อกี้หยุดนะไอ้แจ็คไอ้อะไรเนี่ย
ไม่ได้มีทะเลาะวิวาทกันเราก็นั่งอยู่ดีๆนั่งอยู่ก็จะมีเอ่อพวก
ครับ
แก๊งวัยรุ่นอ่ะกลุ่มนึงอะ
ครับ
วิ่งมาก็ทำร้ายร่างกาย
ประ อืมประมาณกี่คนนะที่ลุมที่วิ่งเข้ามาครับ
ก็หลายคนอ่ะ
ครับอืม
สามถึงสี่คนอะไรประมาณนี้
อืมเขากรูมาเลย
ฮะ
ครับผม แล้วยังไงต่อทีนี้
ก็มาทำร้ายร่างกายจนสลบแล้วก็ชิงทรัพย์สินไป
อ๋อ ที่เขาจริงทรัพย์สินไปได้อะไรไปมั่งครับ
ชิง ก็ได้เงินสดไปสองพันกับเอ่อ
ครับ
โทรศัพท์เครื่องหนึ่ง
ครับ
ที่ไปลงประจำวันไว้
ตีสี่อ๋อ เออ
แล้วตำรวจก็ไปในที่เกิดเหตุ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะ เอ่อ
อืม
ดำเนินการยังไงต่อครับเพราะว่าแก๊งวัยรุ่นเหล่านี้กลุ่มเนี้ยจะอยู่ใต้สะพาน
ใต้สะพานสถานีรถไฟรังสิต
อ่าใช่จะอยู่
อ๋อ ตอนนั้นลุงไปไหนมานะ
อ่าตอนนั้นก็ไปหากินเหล้ายาดองเฉยๆแล้วก็ว่าว่าจะกลับแล้วไง
อ๋อ ครับอืม
ไม่ได้มีเรื่องมีราวอะไรกันเลย
อืมได้ไปมองหน้าอะไรกับกลุ่มวัยรุ่นนั้นไหมครับ
ไม่มีอ่ะ
วัยรุ่นเหรอหรือว่ามีอายุแล้ว
ก็สักยี่สิบกว่าๆชกใบหน้ามั่งแล้วก็ ลำตัวฮะ ก็ไป
อ๋อ
โรงพยาบาลมาก็ไป
ครับ
ไปนั่งโรงพยาบาลมาแล้วไปเอ่อ
อืม
ตรวจสุขภาพ
ครับอืมอืม
ตรวจร่างกาย ก็หมอก็ ให้พักห้าวัน ก็นั่นสิไปทำร้ายร่างกายคือเราไม่ได้ไปทะเลาะกับเขาเลยนะคือแบบ อ่าอันนี้เรื่องจริง
ครับ
ไม่รู้มันสร้างความไม่พอใจหรืออะไรหรือว่าเจตนาจะมาชิงทรัพย์หรืออะไร
อืม อืม อืม
อันนั้นก็ไม่รู้
ตอนนี้หลังหลังเกิดเหตุนะครับตำรวจเราก็ได้มีการ ลงพื้นที่ในวันนั้นเลยนะครับแล้วก็ได้ ได้รายละเอียด คร่าวๆว่าใครที่อยู่ในเหตุการณ์บ้างโดย ก็ยังมีกลุ่มของผู้หญิงและก็ผู้ชายที่ที่ได้ทำร้ายแล้วก็ตัวผู้หญิงที่ได้เอาโทรศัพท์ไปซึ่งในวันนั้นเนี่ยตำรวจก็ได้มีทำการตรวจยึดโทรศัพท์ ของของผู้เสียหายเนี่ยมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
ก็แต่ว่าเนื่องจากวันนั้นเนี่ยผู้เสียหายก็ค่อนข้างที่จะมีอาการมึนเมานะครับก็ยังไม่ได้รายละเอียดก็เลยในภายในวันนี้เนี่ยก็คิดว่าจะจะให้พนักงานสอบสวนเชิญตัวมาเพื่อสอบปากคำซึ่งตัวของผู้ที่
อืม
ก่อเหตุหรือว่าอยู่ในเหตุการณ์เนี่ย เราก็รู้เกือบหมดแล้วครับรู้เกือบรู้ชื่อรู้อะไรทั้งหมดแล้วแต่ว่าในรายละเอียดที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยมันทั้งสองฝ่ายยังให้รายละเอียดที่ไม่ตรงกันก็คงจะต้องเรียกมาสอบสวนปากคำเพื่อให้รายละเอียดที่ชัดเจนอีกทีนึงครับ
อืม
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ